สวัสดีครับท่านแปร ศูนย์ศูนย์แปด มาแล้วครับ วันนี้อยู่ที่ เทศบาลบางปะอินครับผม วันนี้ก็มาสายตามเคยพี่น้อง สูตรเดิมครับ วันนี้ก็ออกจากบ้านมาสามทุ่มมาถึงนี่ก็จะสี่ทุ่มแล้วครับพี่น้อง กำลังจะเข้าไปครับตอนนี้อยู่ข้างหน้าทางเข้าครับ เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว สายมากครับวันนี้ โอ้เก๋าลักเก๋าลัก หาทางเข้าก่อนครับ ทางเข้าอยู่ฝั่งไหนเนาะ
ศิลปะเมืองอีสานจังหวัดก็ ฝากพี่น้องอนุรักษ์และสืบสาน
เป็นงานกาชาดนะครับ งานกาชาด
ที่มีมาหลายปีแต่นมนาน ร่วมสืบสานให้คงอยู่
ทางเข้าน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์สร้างสรรค์ครับ นี่คือศิลปินนางเอกสาวจากเมืองเกินร้อย ก้อยชาลินี มอบความสุขให้กับพี่น้องแฟน
นี่คือบรรยากาศนะครับ ทางเข้า
หัวใจอีสาน
สาวน้อยลำ น้องอยู่ครับตอนนี้ ป๋าช่วยนะครับป๋าช่วยนะครับผู้จัดป๋าช่วย บัตรราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ สุดมั่นแสงสีเสียงอลังการเต็มเวที โอเคหนึ่งสองร้อยทอนยี่สิบบาท ครับ แปดแปดครับผมแปดแปด แปดแปดครับผม ครับผม ครับ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ โอ้ไม่มีเก้าอี้ครับ เก้าอี้แปลกๆครับเก้าอี้เป็นแบบพิงได้พี่น้องเก้าอี้แบบพิงได้
นี่คือศิลปินนางเอกสาว
โอ้มีแต่ตากล้องพี่น้องตากล้องเต็มหน้าห้านเลยพี่น้อง
จากเมืองเกินร้อย
ตากล้องเต็มหน้าห้านเลย
น้องก้อยชาลินีมอบความสุขให้กับแฟนๆ
น้องก้อยชลินีสาวน้อยลำเพลินโชว์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาเด้อขอเสียงคนมักหมอลำแน่จ้า จบลงไปนะคะกับบทเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานของพี่ตายอรไทยค่ะ เดี๋ยวมาขอเช็คเสียง เอาขอเสียงแม่น้องสมรสนะแล้ว เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บอกเคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ของในเมื่อเมียอยู่ มานอกใจ
มวนแท้คือมวนแท้
สิให้น้องอยู่จังได
เพลงช้าแต่เต้นได้เลยพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ เอาเบาๆหลายยายห้างค่ะพี่น้องค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ
ไปฟอนหวานๆกันต่อจ้า